ในช่วงบ่ายของวันที่ 26 พฤศจิกายน มาซาทาดะ อิชิอิ โค้ชทีมชาติไทย ได้ประกาศรายชื่อ 26 นักเตะที่เข้าร่วมศึกฟุตบอลอาเซียน คัพ 2024 ที่จะถึงนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ช้างศึก ยังขาดดาราอย่างธีราทร บุญมาทัน ชนาธิป สรงกระสินธ์ หรือธีรศิลป์ แดงดา ในช่วงเตรียมตัวทัวร์นาเมนต์ โค้ชมาซาทาดะ อิชิอิ เล่าว่า ต้องการมอบโอกาสให้กับนักเตะรุ่นเยาว์และสตาร์ดังจากไทยลีก1
สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ผมก็ได้เปิด มันจะเป็น แปลนะครับในคอมพิวเตอร์เป็นข้อความจาก สื่อนะครับสื่อของเวียดนามที่กล่าวถึงการประกาศรายชื่อของโค้ชมาซาดะอิชิ จะเห็นได้ว่ามุมมองของสื่อนะครับแล้วก็มุมมองของ เพื่อนบ้านเรา ยังเป็นมุมมองที่ หลายสิ่งหลายอย่างครับที่เรากำลังบอกว่าอาเซียนของเราจะต้องพัฒนาก้าวต่อไป ซึ่งตรงนี้จุดนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ยังมองไม่เห็นกัน นะครับผมเคยพูดมาตลอดครับว่า ทัวร์นาเมนต์ที่ยกระดับทีมชาติไทยขึ้นไปสู่ในระดับที่สูงขึ้นจริงๆนะครับก็จะเป็นทัวร์นาเมนต์ในระดับเอเชียระดับโลก ทีนี้มันเกี่ยวเนื่องกันอย่างนี้นะครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ทัวร์นาเมนต์ที่เป็นระดับเอเชียคือเอเชียนคัพจะเกิดขึ้นในปี 2027 ครับครั้งต่อไป แล้วก็ การแข่งขันคัดเลือกฟุตบอลโลกซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์ระดับโลก ก็จะมีการคัดเลือกกันในปี 2027 เช่นเดียวกันครับ ดังนั้นนะครับการคาดหวังของเราใน2ทัวร์นาเมนต์หลักของโลกนี้ และเป็นทัวร์นาเมนต์ที่จะ ทำให้ ranking ฟีฟ่าของเรายกระดับขึ้นนะขึ้นไปสู่ในระดับสูงขึ้นกว่านี้อันนี้ผมพูดภาษาง่ายให้ฟังนะครับ ว่า2รายการนี้มีคะแนน ranking ฟีฟ่าให้สูงมาก ถ้าเราทำสำเร็จหรือทำผลงานได้ดี นะครับอย่างเอเชียนคัพที่ผ่านมาเนี่ยบวกกับคัดเลือกฟุตบอลโลก ที่ผ่านมานะครับเราไม่ได้เข้า รอบ 18 ทีมสุดท้าย แต่ผลงานโดยผลงานของเราที่ดีนะครับทำให้อันดับเราขึ้นมาถึง 20 อันดับ จะเห็นได้ว่าการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ระดับเอเชียระดับโลกมีผลต่อทีมชาติไทยเราจริงๆ และไม่ใช่แค่ การขึ้นไปสู่ระดับที่สูงกว่านี้เท่านั้นนะแต่มันยังสามารถยกระดับทีมของเรา นะครับขึ้นไปในอีกระดับหนึ่ง ซึ่งท่านผู้ฟังที่เคารพถ้าฟังคลิปผมมาจะจำได้นะครับว่าผมพูดว่าเราไปแข่งในศึก LP Bank Cup ที่กรุงฮานอยที่ผ่านมาที่เราพบกับทีมชาติเวียดนาม ระดับฟุตบอลของเราเนี่ยเริ่มขี่คือเริ่มเหนือกว่าเวียดนามคือมันจะเป็นอีก step หนึ่งแล้วที่ เวียดนามไม่สามารถจะสู้เราได้ จุดนี้นะครับไม่ใช่จุดที่ผมพูดด้วยความประมาท ผมจำเป็นครับผมเป็น คนทำสื่อผมจะต้องพูดตรงไปตรงมาให้เพื่อนๆทุกคนได้รับทราบ เราจะไม่พูดถ่อมตัวแบบคลุมเครือและไม่รู้เรื่องกันนะ ความจริงก็คือความจริงครับ คือระดับฟุตบอลนี่มันมีนะ เช่นเดียวกันครับกับญี่ปุ่นนะเตะกับเราเนี่ย ทำไมเราไม่เข้าใกล้เคียงญี่ปุ่นเลยเพราะระดับฟุตบอลมันต่างกันครับ เอานักฟุตบอลญี่ปุ่นมายืนเทียบกับเราก็ตัวเท่ากันนี่แหละ ไม่ได้แตกต่างนะครับ หน้าตาก็เอเชียเหมือนกัน แต่เวลาเมื่อเตะในสนามกันแล้วทำไมระดับฟุตบอลมันต่างกันล่ะครับ และระดับฟุตบอลเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าการแพ้การชนะครับ ถึงแม้ว่าทีมชาติไทยบางแมตช์จะสามารถเอาชนะทีมชาติญี่ปุ่นได้ เหมือนเราไปเสมอเกาหลีได้ แต่คำว่าระดับฟุตบอลเนี่ยมันก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม เราก็ยังระดับฟุตบอลยังไม่ถึงเขาเหมือนเดิม นะครับ ตรงนี้เราต้องพัฒนาระดับฟุตบอลมันหมายถึงผลแพ้ชนะนะ มันหมายถึงบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นในเกมในการแข่งขันต่างหากครับ ระดับตรงนี้แหละครับที่ผมพูด นี่เขาเรียกว่าระดับฟุตบอลครับ มันเริ่มยกขึ้น เพราะการกำศึกในระดับเอเชียนี่เองครับ ที่ผมเกริ่นมานะครับ ที่พูดมาตรงนี้เพื่อจะปูทางมาตรงจุดที่ผมอยากจะพูดก็คือ หัวใจของผมตอนนี้นะ ที่เชียร์ทีมช้างศึกมาตั้งแต่ต้นปี การยกระดับขึ้นแบบนี้มันจะยกขึ้นเองไม่ได้ครับ มันจะต้องมีโค้ชผู้ชี้ทาง ผู้ให้อุดมคติ ผู้ให้ passion และมีโค้ชที่วางแท็กติกในระดับนี้เป็น คือการวางแผนเล่นการเล่นในระดับที่ผมว่าเนี่ย ต้องเป็นมวยครับ ต้องเป็นมวยโดยที่คนไทยเรานะครับ เพื่อนๆหลายคนอาจจะคิดว่าไม่เป็นมวย ผมจะบอกว่าให้เราลืมสิ่งที่เรารู้ให้หมดเลย ทำใจให้ว่างๆ ตัวอย่างก็ทีมชาติญี่ปุ่นเข้าไประดับโลกแล้วครับ เราจะดื้อด้วยอัตราเราไม่ได้นะครับ ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งเหมือนเด็กๆ สิ่งนี้เราเก่งเราเก๋าไม่ได้ครับ เราเป็นคนไข้เราเป็นคนป่วย เราจะไปเก่งกว่าหมอไม่ได้นะครับ เราไม่มีความรู้อะไรเลย เราต้องบอกแบบนั้นนะ เราเก่งเฉพาะมวยไทยนะครับ แต่ฟุตบอลเนี่ยเรายังเบบี้อยู่เลย ตรงนี้เราต้องยอมรับว่า โค้ชต่างชาติได้หลายคนเนี่ยเขาเก่งกว่าเราจริงๆ โค้ชได้หลายคนนะเข้ามาในภูมิภาคอาเซียนไม่ว่าจะเป็นทีมชาติเวียดนาม ทีมชาติต่างๆ ที่เข้าไปทำทีมชาติต่างๆในอาเซียน ต่างล้มเหลวไม่เป็นท่าไปหมด จะอยู่ได้เฉพาะโค้ชที่สร้างผลงานเอาใจชาตินั้นๆครับในย่านอาเซียนของเรา คำพูดนี้ผมไม่อธิบายนะคนที่เข้าใจผมคิดว่ามีเพื่อนหลายคนเข้าใจว่า คนที่อยู่ได้คือโค้ชที่ทำงานเอาใจ เอาใจแฟนบอลเอาใจชาติในอาเซียนเท่านั้นครับ แต่โค้ชที่จะเข้ามาสร้างทีมชาติให้ทีมชาติในอาเซียนไปสู่ระดับโลกระดับเอเชียจริงๆอ่ะไม่สามารถจะอยู่ได้ครับ อยู่ได้ไม่นาน เพราะเราไม่ยอมวางอัตราความรู้เดิมๆของเราลง และยอมรับว่าชาติต่างๆบนโลกใบนี้เขาพัฒนาไปแล้ว บ้านใกล้บ้านเราก็มีอย่างญี่ปุ่นเกาหลีเขาก็ไปไกลแล้วครับ ดังนั้นนะครับผู้ที่ยกระดับจุดนี้ของทีมชาติไทยเราขึ้นมาทำให้เราแตกต่าง แข่งกับสิงคโปร์เราก็แตกต่างนะครับ ท่านสังเกตเลยครับตั้งแต่เรา ไปแข่งฟุตบอลโลกมาเนี่ยกลับมารอบนี้นะ แม้จะใช้ทีมเต็มทีมหรือไม่เต็มทีมก็ตามแต่นะ การพบกับ ทีมชาติอย่างสิงคโปร์ เราก็ชนะนะครับที่เราตกรอบไม่ใช่เราแพ้นะชนะสิงคโปร์ 3-1 นะครับ ระดับฟุตบอลเราก็แตกต่างจากสิงคโปร์แล้ว มาเจอกับเวียดนามเวียดนามก็แพ้เรา มันก็แตกต่างอีกครับ ทั้งๆที่เราใช้ชุดที่มีตัวแกนหลักบางตัวเท่านั้นเองในการเล่นกับเขา นะครับเขาเอาตัวจริงตัวใหญ่ตัวโตของเขาอะตัวทีมชาติเดิมเขาอะมาลงหลายตัวก็ยังสู้เราไม่ได้นะครับ และจากนั้นเราก็มาแข่งขันคิงคัพ เราก็ชนะซีเรียนะครับชนะฟิลิปปินส์ คือเราชนะมาตลอด นะครับแต่การลองทีมครั้งสุดท้ายเนี่ยกับลาวกับเลบานอนเนี่ยแน่นอนครับ เราถอดตัวแกนหลักเราออกเกือบหมด เป็นการแข่งเพื่อการดูตัวนะครับ ระดับฟุตบอลตรงนี้เราจะมองข้ามไม่ได้ ว่าเรามาถึงจุดนี้แล้วและตอนนี้เนี่ย เอเชียนคัพ นะครับที่กำลังจะเกิดขึ้นในรอบคัดเลือกในปีหน้าเนี่ย ตอนนี้ได้ปรากฏทีมที่จะไปแข่งแล้วครับ ในการแข่งขัน AFF ครั้งนี้นะอิชิได้นำนักเตะ ทั้งแกนตัวหลักตัวเดิมแล้วก็นักเตะใหม่ที่เขาคัดเลือกแล้วเนี่ยเข้ามารวมกันแล้วครับในศึก AFF ครั้งนี้ ดังนั้นนะครับ ผมถึงบอกว่าชุดนี้แหละครับเป็นชุดที่จะไปต่อไปในอนาคตและจะเสริมทีมต่อไปเรื่อยๆ เพราะอะไรครับเพราะว่าหัวใจผมอะมุมมองของผมอะ ไม่ได้อยู่ในปี2ปีนี้ครับ ผมมองตลอดว่าทีมของผมนะวิธีการมองของผมเนี่ย ทีมชาติไทยตอนนี้ช้างศึกตอนนี้เนี่ย จะเป็นช้างตัวโตเนี่ยในอีก2ปีข้างหน้าหรือ3ปีข้างหน้าครับผมมองจุดนี้ผมไม่ได้บอกว่าตอนนี้เราเป็นช้างนะ ผมมองทีมชาติไทยตอนนี้เป็นแค่เด็กหัดคลานแค่นั้นเอง คลานต้วมเตี้ยมอยู่ในอาเซียนเราเนี่ย นะครับ ถึงแม้เราจะชนะสิงคโปร์ชนะเวียดนามมาได้อะไรก็ตามแต่ก็ยังเป็นเด็กหัดคลานอยู่ดี เราจะลุกขึ้นเป็นวัยรุ่นที่โตขึ้นหน่อยพอจะเดินนะครับไปตามถนนเองได้เนี่ยอีก3ปีข้างหน้า และวี่แววของนักเตะแบบไหนหรือในทีมจะเป็นแบบนั้น แน่นอนครับ ผมไม่ได้มองที่พี่เจหรือพี่อุ้ม หรือพี่ตังซึ่งพี่เจพี่อุ้มพี่ตังเนี่ยผมก็ภาวนาให้ได้เล่นนานที่สุดถ้าติดตามทีมชาติไทยไปได้อีก 3-4 ปีเนี่ยผมจะถือว่ายอดเยี่ยมมากจะเป็นกำลังที่แข็งแกร่งมาก แต่ผมไม่ได้มองจุดนั้นเพราะพี่ๆเหล่านี้เขามีฝีเท้าที่อยู่ในระดับนั้นแล้ว แต่ผมเป็นห่วงอนาคตมากกว่าคือ 2-3 ปีข้างหน้าแล้วเราจะมีใครทำให้เราสามารถลุกขึ้นยืนได้ จะได้ไม่ต้องกลับมาคานแบบนี้อีกอ่ะ จนตอนนี้ทีมนี้เองฮะทีม AFF เนี่ย ที่อิชิรวมมาไม่ว่าจะเป็นวิลเลียมเวเดเชอร์นะ พาทริกกุตาฟสัน หลายๆคนครับรวมทั้งโจนาธานเข็มดีรวมเข้ามาบวกเข้ากับวีรเทพป้อมพันธ์นิโคลัสมิเกลสันสุประโชคสารชาติปฏิวัติคำไหม นักเตะกลุ่มเหล่านี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นแกนหลักเดิมหรือว่าเป็นตัวใหม่ ต่างมีอายุเฉลี่ยที่สามารถไปพีคในช่วงอีก3ปีข้างหน้าได้ทุกคน ดังนั้นชุดนี้ผมถือว่าเป็นชุดใหญ่ที่สุดแล้วของเรา ในขณะที่ผมพูดในต้นรายการว่ามุมมองของสื่อมวลชนและแฟนบอลในอาเซียนเนี่ยยังเป็นมุมมองเดิม ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างโลกใบนี้จะจบลงที่ AFF การเป็นเจ้าอาเซียน เขาคิดว่าการแข่งขันในฟุตบอลโลกครั้งหน้าหรือการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียในครั้งหน้าเนี่ย มันเป็นเรื่องของทีมต่อไปที่ยังมองไม่เห็น หรือเป็นเรื่องของซูเปอร์สตาร์เหล่านี้จะต้องไปสามารถแข่งให้ยอดเยี่ยมแบบนี้ให้ได้ใน3ปีข้างหน้า ซึ่งการแข่งขันนะครับกว่าจะไปถึงรอบสุดท้ายของ เอเชียนคัพหรือรอบสุดท้ายของฟุตบอลโลกเนี่ย มันไม่ได้เจอแค่อินโดนีเซียกับเวียดนามหรือไทยนะครับไม่ได้เจอแค่มาเลนะครับ มันต้องไปวัดดวงกับซาอุดิอาระเบียอุซเบกิสถานญี่ปุ่นนะครับอิหร่านอิรัก บาเรนนะครับ ต้องไปวัดดวงนะครับ กับทีมในระดับญี่ปุ่นเกาหลีครับณจุดนั้นน่ะ มันจำเป็นจะต้องสร้างทีมแบบไหนล่ะครับเพื่อจะไปปะทะทีมเหล่านั้น ต้องนึกถึงจุดนั้นครับ ไม่ใช่ว่าทำทีมเพื่อชนะอินโดชนะเวียดนามหรือชนะมาเล ต้องทำทีมเพื่ออีก 2-3 ปีเนี่ยทีมนี้จะต้องสามารถชนะซาอุดิอาระเบียให้ได้ จะต้องสามารถเอาชนะบาเรนหรือเอาชนะทีมอย่างอุซเบกิสถานให้ได้ จุดนี้เราจะต้องมอง นี่เองครับเป็นมุมมองที่ผมว่ามันเป็นมุมมองคนละมุม ซึ่งวิธีการมองแบบผมเนี่ยตอนแรกผมก็ไม่มองแบบนี้หรอกครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ผมก็ไม่เคยมองแบบนี้มาก่อนนะในการดูฟุตบอลตลอดผมดูฟุตบอลมา40กว่าปีแล้วผมไม่เคยมองมุมนี้เลย ผมก็มองเหมือนสื่อใหญ่ของเวียดนามมองนี่แหละ ผมก็มองเหมือนเพื่อนๆหลายๆคนที่มองนี่แหละว่า ทำไมเราไม่เอาชุดใหญ่เต็มที่เลยที่เก่งตอนนี้ลง มาลงสนาม ถ้าไม่เอาชุดเก่งลงมาแล้วต่อไปมันจะเก่งได้อย่างไร นี่มันเป็นวิธีคิดแบบเราครับ แต่วันนี้ระบบ Japan Way ได้มาเปิดเผยที่บ้านเราแล้วด้วยโค้ชมาซาดะอิชิที่จริงมาก่อนหน้านั้นครับ อาจารย์ อากิระนิชิโนะเคยมาเปิดเผยแล้ว โค้ชหลายคนที่ยุโรปเขาเคยมาเปิดเผยในย่านอาเซียนแล้ว แต่ปรากฏว่าไม่มีใครเข้าใจในระบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นก็อยู่ไม่ได้ แต่ครั้งนี้นะครับมาซาดะอิชินะได้ใช้นักเตะที่ไม่ full team นะ จะเห็นได้ว่าพี่เจ พี่มุ้ยไม่ได้ร่วมทีมนะครับในช่วงแรกที่เขาสร้างผลงานดีๆในเอเชียนคัพ ทำผลงานมาได้อย่างยอดเยี่ยม ranking ฟีฟ่าที่มันกระโดดขึ้นซึ่งผมพยายามประชาสัมพันธ์มาตลอดว่าระดับโลกเราเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะ ให้ท่านมองเห็นนะเพราะว่าผมอยากจะคุ้มครองสิ่งนี้ไว้นะ ว่าหลายคนอาจจะมองไม่เห็นหลายคนอาจจะคิดว่าคือจริงๆในใจลึกๆอ่ะ ในใจลึกๆอ่ะแฟนบอลทุกคนอยากเห็นทีมชาติไทยไปบอลโลก แต่กลับไม่ให้ความสนใจกับเอเชียนคัพไม่ให้ความสนใจกับทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆที่จะคัดเลือกบอลโลก ไม่ให้ความสนใจกับการสะสม ranking ฟีฟ่าเรื่องนี้มันเรื่องแปลก อยากไปบอลโลกแต่ไม่ให้ความสนใจเรื่องสำคัญ นะครับแต่มามุ่งมั่นเอาเป็นเอาตายกับ AFF อ่ะ สิ่งนี้เองครับผมแปลกใจว่าสื่อมวลชนในระดับประเทศนะ สื่อมวลชนในระดับประเทศและแฟนบอลในหลายประเทศ ทำไมเราคิดได้แค่นี้เพราะเราไม่มีครอบครัวฟุตบอลและการสร้างทัศนคติไงครับว่าหนทางที่จะไปข้างหน้าสู่ความสำเร็จมันคืออะไร ตอนนี้เรารู้แล้วใช่ไหมครับว่าทัวร์นาเมนต์ที่จะวัดเป็นวัดตายเราตอนนี้เราพลาดหวังเอเชียนคัพและพลาดหวังฟุตบอลโลกไปแล้ว รถไฟขบวนนี้จะเข้าเทียบชานชาลาบ้านเราอีก3 ปีข้างหน้า วิธีการที่จะขึ้นรถไฟขบวนนี้ได้เราจะต้องเตรียมตัวแต่เนิ่นๆครับ ไม่ใช่จะเอาสนุกตอนนี้รวมทีมอะไรก็ได้มารวมกันขอให้เก่งที่สุดเป็นเจ้าอาเซียนไม่ใช่ครับ ทีมนี้แหละครับ AFF ที่เรากำลังจะแข่งเนี่ยตอนนี้แฟนบอลไทย เข้าใจเรื่องนี้แล้วและพอใจในทีมนี้อย่างยิ่งแล้ว หลายๆคนนะครับชอบเบนเดวิสนะครับชอบเจมส์เรดฟอร์ด ที่แสดงผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมของอุทัยธานี แสดงว่าชอบนักเตะยังบัตรละ ตอนนี้แฟนบอลไทยไปอีกแบบหนึ่งเลยครับ เพราะฉะนั้นสื่อมวลชนไทยจะต้องตามให้ทันว่ามุมมองของแฟนบอลไทยเนี่ยได้ยกระดับขึ้นมาแล้วครับ และมันยังเสริมอีกนิดนึงนะในสิ่งที่แฟนบอลไทย ยังมองไม่ไกลพอในจำนวนมากเลยนะ เกี่ยวกับโฟกัสของระบบ Japan Way ครับว่าเขาโฟกัสอะไรเพื่อเดินทางไปถึงระดับเอเชียระดับโลก เขาโฟกัสอย่างที่ผมพูดนี่แหละ เมื่อก่อนผมก็มองเหมือนท่านท่านก็มองเหมือนผม แต่เมื่อผมมาศึกษาตำรา Japan Way และพยายามเข้าใจในวิธีการทำงานของอิชิแล้วเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบ Japan Way มันสอนให้ผมรู้ว่าการมุ่งไปข้างหน้าเราต้องมุ่งไปด้วยเหตุผลไม่ใช่ด้วยการจินตนาการ และเราจะหวังสิ่งลมๆแล้งๆว่าเราจะประสบความสำเร็จ นะครับในวิธีการจินตนาการเราไม่ได้ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาด้วยเหตุด้วยผลด้วยบันไดทีละขั้นจริงๆบันไดนั้นมันจะต้องมีการสั่งสมการสร้างมาตั้งแต่ระดับเยาวชนมีการสร้างในระบบโค้ช มีการสร้างในการสร้างทีมชาติไทยชุดใหญ่ให้เดินทางไปสู่จุดที่มันโฟกัสที่สุดคืออีก3 ปีข้างหน้า นี่ครับมันเป็นวิธีการสร้างทีมอิชิซึ่งใช้นักเตะยังบัตรบวกเข้ากับทีมแกนหลักซึ่งมีอายุยังไม่มาก และอิชิไม่ได้ทำเล่นทีมที่เราเห็นตอนนี้ไม่ใช่ทีมเด็กใหม่ ไม่ใช่ทีมเยาวชน ทีมนี้ถ้าประกอบทีมไปอีกสักระยะหนึ่งสามารถนะครับชนกับซาอุดิอาระเบียได้เลยครับ เราสามารถชนกับอุซเบกิสถานได้เลย แข่งกับเกาหลีก็ได้ครับแข่งกับญี่ปุ่นก็ได้ชุดนี้แหละครับ แต่ตอนนี้นะผมถึงบอกว่าสิ่งที่มันเล่นอาจจะไม่เป็นทรงบ้างอาจจะดูตัวบ้างเพราะแกนหลักเรายังไม่พร้อม เมื่อไรนะครับที่มีวีรเทพป้อมพันธ์นะมีนักเตะที่เป็นแกนหลักจริงๆอยู่บริเวณแดนรุกแดนกลางแดนรับครบทีมแล้ว และอิชินะครับโค้ชได้วางแท็กติกดีแล้วทีมเราจะเป็นทีมที่สามารถชนกับระดับเอเชียได้ทันที จุดนี้ผมเรียกว่าการยกระดับฝีเท้าขึ้นมาในอีกระดับหนึ่งครับ ยกระดับทีมขึ้นมาในอีกระดับหนึ่งการก้าวข้ามอาเซียนไม่มีจริงครับ มีแต่การยกระดับขึ้นเท่านั้น คลิปนี้นะครับผมเอาข้อความที่เป็นมุมมองนะทัศนคติ ของวิธีคิดของสื่อมวลชนและแฟนบอลในย่านอาเซียนเราไม่ท่านทราบ ไม่ท่านเห็นว่ามันแตกต่างอย่างไร และการเดินไปข้างหน้ามันยากแค่ไหนโค้ชดีๆล้มหายตายจากไปจากอาเซียนเรามากเท่าไหร่ และทำไมทีมชาติในย่านอาเซียนเรายังไม่สามารถจะก้าวไปสู่ระดับเอเชียได้เลย จุดนี้นะผมไม่ได้มองอินโดนีเซีย ซึ่งเขาไปในวิธีการลัดนะลัดแบบไหนผมพูดมาเยอะแล้วผมไม่พูดแล้วคลิปนี้ นะครับอันนั้นเป็นวิธีการของอินโดเขา เราก็ดูไปเรื่อยๆครับแต่สำหรับวิธีการของทีมชาติไทยเนี่ยมาถูกทางแล้ว และครั้งนี้เราจะได้เชียร์ทีมชาติไทยใน ทัวร์นาเมนต์นะครับ AFF ปลายปีนี้อย่างสนุก เรามาร่วมสนุกกันนะครับเพราะว่าตอนนี้อิชิได้เรียกตัวนักเตะ ที่คิดว่าเขาดูมาในระดับหนึ่งแล้วนะพร้อมแล้วครับทีมนี้จะก้าวเดินต่อไปทีมนี้แหละครับ ทีมที่เราเห็นใน AFF นี่แหละ จะเป็นทีมที่เข้าไปแข่งขันในระดับ ชิงแชมป์เอเชียและคัดเลือกฟุตบอลโลกในอนาคต โดยนะครับ อนาคตจะมีการเสริมทีมอย่างพี่เจเข้ามาแน่นอนครับพี่อุ้มเข้ามาแน่นอน ถ้าถึงจังหวะเวลาและยังมีการเสริมทีมนักเตะดาวรุ่งใหม่ๆที่มีฝีเท้าดีนะไม่ว่าจะอยู่ในประเทศต่างประเทศ จะเสริมเข้ามาอีกแน่นอนแต่ทีมนี้เป็นทีมพื้นฐานครับ อย่างที่อิชิพูดมาทุกประการ เขาพูดมาเขาไม่ได้โกหกสักคำครับ และเขาทำจริงๆด้วยว่าเขาจะสร้างทีมใหม่ เขาไม่ได้พูดผิดเลยนะเขากลับมาจากญี่ปุ่นหลังจากไปพักผ่อนหลังจากตกรอบฟุตบอลโลกนะ เขากลับมาด้วยคำว่าจะสร้างทีมใหม่แล้วเขาก็สร้างจริงๆครับ มันมีอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่งเกี่ยวกับการที่เขาแนะนำให้กับสมาคมฟุตบอลประเทศไทยนะ ให้นะครับเพื่อนของเขานะครับคือ โค้ชนิชิกายะมาคุมทีมU23 step นี้เรายังไม่เห็นครับU23 เรียกตัวมาตั้ง50ตัวนะ รอดูต่อไปครับว่าอิชิจะทำอะไรกับนักเตะนะครับในรุ่นที่จะขึ้นมาเป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยในอนาคต step นี้ยังไม่เกิดขึ้นเดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆครับว่าไอ้ที่ผมว่าทวินช้างศึกหรือโค้ชคู่จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะเห็นสักวันหนึ่งครับแต่ตอนนี้นะครับรายชื่อนักเตะทีมชาติไทยชุดลุยศึก AFF มันก็สะท้านสะเทือนไปทั้งอาเซียนแล้วล่ะครับเพียงแต่ว่าในหลายๆมุมเนี่ยผมคิดว่าแฟนบอลมองเห็นก่อนสื่อหลัก แฟนบอลของเวียดนามแฟนบอลของอินโดเนี่ยมองเห็นก่อนสื่อในประเทศนั้นๆด้วยซ้ำไปนี่แหละครับคือสาเหตุที่สื่อหลักๆหลายๆสื่อเนี่ยอาจจะอยู่ยากนะถ้าเกิดตามสิ่งที่ตัวเองทำงานไม่ทัน นะครับถ้าเกิดสื่อใหญ่เนี่ยตามรอยของการทำงาน ของทีมแต่ละชาติแต่ละชาติไม่ทันเนี่ย สื่อก็จะกลายเป็นสื่อที่ไม่สามารถทำหน้าที่ให้กับมวลชนได้อย่างมีประโยชน์ครบถ้วนเนี่ย เป็นอันตรายต่อสื่อดังนั้นนะครับ เราต้องมีมุมมองนะแบบครอบครัวฟุตบอลนะครับมองให้เห็นจุดหลักจุดประเด็นของมันจริงๆว่าตอนนี้ทีมชาติไทยหรือช้างศึกของเรากำลังจะก้าวไปไหนครับ
กีฬาเขาว่าเป็นดาววิเศ กกองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่ากว่าก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าจะอย่างไรครอบครัวฟุตบอลไทย ร่วมใจ ช่วยเชียร์ กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกับกองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่าก้าวไปข้างหน้ามาไม่ว่าจะอย่างไร ครอบครัวฟุตบอลไทยร่วมใจ ช่วยเชียร์ รวยเชียร์